สวัสดีครับ วันนี้น้าไทยมากับรอก spinning ตัวหนึ่งนะครับของฝั่ง Shimano ที่น่าใช้เลย กับตัวนี้เลยนะครับ SHIMANO SAHARA แน่นอนครับ spool สีทองนะครับ body เนี่ยสีดำๆอย่างนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยของเจ้า Sahara นะครับ Sahara ตัวเนี้ยน่าใช้มากนะครับมีหลากหลายเบอร์ให้เลือกกันนะครับตั้งแต่เบอร์เล็กๆนะครับเบอร์ 500เนี่ยไว้ตกกุ้งอ่ะมีเหมือนกันนะครับตกสปิวตกกุ้งเบอร์ 500 ได้ครับเบอร์ 1,000 ตีเหยื่อเล็กๆนะครับพวกงาน UL งานเหยื่อเล็กๆนะครับต้องเบอร์พันเบอร์ C 2000นะครับเหยื่อเล็กเหมือนกัน อันนี้เป็น C 2000 S ด้วยนะ สังเกต spool เขาจะตื้นมากเลยนะครับ ตัวนี้เอาใจสำหรับลูกค้าที่ไปตกพวกงานสตรีมมิ่งนะครับ งานแม่น้ำนะ ตกพวกกระสูบตกธารน้ำไหลนะครับ ต้องตัวนี้เลย spool ตื้นนะครับ C 2000 S ด้วยนะ ต้อง S นะ ถ้าไม่ S spool ไม่ตื้นอย่างนี้นะ มันย่อมาจากถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะย่อมาจาก shallow spool นะครับ ก็คือ spool ที่เป็น spool ตื้นนะ แล้วก็เบอร์ 2005 นะครับ แน่นอนงานทั่วไป ตีปลาช่อนตีเหยื่อปลอมตกกระพงนะครับ รับจบที่ 2005 C 3000 HG นะครับ ก็เป็น body นะครับที่เป็นเบอร์หนึ่งที่จุสายได้เยอะนะครับ ตัวนี้จะได้ spool เป็นเบอร์ 3,000 แต่ body เล็กนะครับ น้ำหนักเบา แล้วก็ body เนี่ยมันจะเท่ากับเบอร์เล็กเป็น 1 เบอร์ก็คือเบอร์ 2005 น่าใช้ทุกเบอร์นะครับ ตัวนี้นะครับสเปคคร่าวๆเนี่ยเดี๋ยวนะไทยให้ดูกันข้างกล่อง แต่จากที่สัมผัสนะครับหมุนแล้วค่อนข้างที่จะ smooth ลื่นมากนะครับ ถามว่าทำไมมันถึง smooth ถึงลื่นนะครับ เพราะว่านี่เลยเขามีนะครับ KGN เกียร์นะครับ เกียร์ของตัวนี้มันจะเพิ่มความ smooth นะครับของทาง Shimano แน่นอนครับ Shimano เนี่ยดังเรื่องเกียร์เรื่องเฟืองนะครับเขาเลยเอาเทคโนโลยีจากการทำจักรยานนะครับ มาทำในรอกด้วยนะ สุดยอดเลยแถมยังมีนะครับ
Wow.
G Free Body นะครับเขาจะทำจุดศูนย์ถ่วงนะครับ จุดของเกียร์เนี่ยมาไว้จุดตรงกลางกึ่งกลางนะครับ เวลาหมุนเนี่ย balance มันจะได้นะครับ ไม่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยเมื่อยล้าเมื่อยมือนะ เรียกได้ว่าออกแบบมาเพื่อการตกปลาโดยแท้จริงเลย ตรงนี้นะครับสเปคคร่าวๆของเจ้า Sahara นะครับ ก็จะเป็นลูกปืนนะครับ4บวก1ตลับแบบนี้นะ ส่วนรอบก็ตามที่เขาเขียนนะครับ บางทีก็รอบธรรมดารอบ HG นะครับ แล้วแต่ตัวไป ราคาเริ่มต้นนะครับ ตัวนี้อยู่ 2,500 บาท ใครอยากลองนะครับ Shimano Sahara นะครับ ตัวนี้น่าใช้จัดได้เลยนะครับ ในตะกร้า เป็นรอกตัวหนึ่งที่โอเคเลย และแขนเนี่ยตัวนี้เป็นแขนเกลียวด้วยนะ เดี๋ยวแกะให้ดู นี่แขนเกลียวนะครับ แบบนี้เลยไม่ใช่แกนเสียบนะครับ Make in Malaysia ด้วยนะจ๊ะ สนใจนะครับ จัดได้กับ Shimano Sahara ครับ เดี๋ยวนะไทยปักตะกร้าไว้ให้ ขอบคุณครับ